เรื่องสยองรอบโลกในวันนี้ขอเสนอ ตำนานต้นโอ๊กถูกล่ามโซ่อาถรรพ์ ตำนานท้องถิ่นอันลึกลับน่ากลัวและขนลุก กับคำสาปอาถรรพ์ร่วมสองร้อยกว่าปี ต้นโอ๊กต้นนี้เป็นต้นโอ๊กเก่าแก่ในป่าสาธารณะใกล้กับหมู่บ้านลัตตัน มณฑลสแตมฟอร์ดเชียร์ของอังกฤษถูกล่ามโซ่เอาไว้ด้วยโซ่โลหะโบราณเส้นใหญ่จึงถูกเรียกว่าต้นโอ๊กที่ถูกล่ามโซ่ตำนานท้องถิ่นเล่าถึงคำสาปสมัยโบราณในช่วงปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเอิร์นแห่งตระกูลชูสเบอรีขุนนางเก่าแก่ในสมัยนั้นโดยครั้งหนึ่งพวกเขาเดินทางกลับมายังปราสาทของเขาในอันตันและระหว่างเดินทางผ่านป่าก็ได้มีหญิงชราขอทานคนหนึ่งปรากฏตัวใกล้ๆกับต้นโอ๊กหญิงชราขอทานมาหยุดขวางรถม้าของพวกเขาพร้อมกับขอเศษเหรียญ หนึ่งถึงสอง เหรียญแต่ตระกูลเอิญไม่ให้และกลับตะเพิดเธอไปอย่างไม่ใยดีแถมยังด่าเธอและท้าให้เธอสาปแช่งเขา หญิงชราโกรธแค้นเป็นอย่างมากและหญิงชราจึงได้เปล่งคำสาปแช่งขึ้นว่า
เมื่อกิ่งก้านสาขาของต้นไม้โอ๊กเก่าแก่นี้ได้หล่นร่วงตกพื้นเมื่อใด เมื่อนั้นขอให้สมาชิกตระกูลเอินของท่าน จงตาย และมีอันเป็นไป
แต่ครอบครัวตระกูลเอิญไม่สนคำสาปแช่งของหญิงชราแล้วเดินทางจากไปในทันทีและทันใดนั้นเองในคืนนั้นก็ได้เกิดพายุกระหน่ำและในคืนนั้นเอง สมาชิกของครอบครัวตระกูลเอิญก็ได้ตายอย่างลึกลับ ราวกับว่าเป็นคำสาปแช่งของหญิงชราจะเป็นจริง ครั้งแรกนั้นพวกเขาคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ความบังเอิญแต่ต่อมาทุกครั้งที่กิ่งก้านของต้นโอ๊กนี้หักตกลงมาก็ต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตระกูลของพวกเขาเสมอ พวกเขากลัวคำสาปนี้มาก ด้วยความกลัวตระกูลเอิญจึงได้สั่งให้คนรับใช้นำโซ่โลหะขนาดใหญ่ไปพันรอบกิ่งก้านและลำต้นของต้นโอ๊กไว้ทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้กิ่งของมันนั้นต้องล่วงหล่นแต่ถึงกระนั้นคำสาปก็ยังตามหลอกหลอนตระกูลเอิญเมื่อกิ่งต้นโอ๊กตกลงมาส่งผลทำให้สมาชิกตระกูลเอิญตายและในเวลาต่อมาตระกูลเอิญรุ่นที่สองซึ่งเป็นหนึ่งในบุตรชายของตระกูลเอิญได้ขี่ม้าผ่านต้นโอ๊กที่ครั้งหนึ่งหญิงชราคนนั้นเคยปรากฏตัวและทันใดนั้นเองกิ่งต้นโอ๊กนั้นก็เกิดหักตกลงมาบนพื้นขวางหน้าส่งผลทำให้ม้าตกใจ และทำให้ชายคนนั้นตกลงจากหลังม้าตายในทันที เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในบันทึกอุบัติเหตุที่ระบุเวลาไว้ด้วยในสมัยก่อน และคำสาปนี้ก็สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันเจ็ด เมื่อมีกิ่งต้นโอ๊กตกลงมาที่พื้น แต่ปรากฏว่าไม่มีสมาชิกในตระกูลได้รับอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตเลย แม้ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเพียงตำนานที่ถูกเล่าขานกันมา แต่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือโซ่ขนาดใหญ่ ที่มีความเก่าแก่มาก ได้พันธนาการอยู่รอบต้นโอ๊กนี้มาเนิ่นนานจนถึงปัจจุบัน เรื่องเล่าจากผู้ที่เคยไปเยี่ยมมากมายเผยว่า เชื่อในตำนานนี้ เพราะตอนที่พวกเขาไปเที่ยว ก็เห็นว่าโซ่นี้เก่ามาก และเมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ ก็มีความรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกถึงความอึมครึม บรรยากาศไม่เป็นมิตร รอบๆต้นไม้ คล้ายกับมีใครกำลังยืนจ้องมองด้วยความโกรธแค้น หรือไม่ต้องการให้ใครเข้าไป อย่างไรก็ดี มีผู้ที่พยายามอธิบายความเป็นไปได้ เช่น อาจจะเป็นฝีมือของชาวบ้านท้องถิ่นสมัยก่อน ที่เอาโซ่มาล่ามต้นโอ๊กนี้ไว้ เพื่อไม่ให้มันโค่นล้ม แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่เหมาะสม และในเว็บไซต์ Stock Sentinel ได้เผยว่า จากการพิสูจน์แล้ว โซ่เส้นนี้ได้ถูกตีขึ้นในช่วงต้นปีคศหนึ่งพันแปดร้อย จริงๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับตำนานดังกล่าว อีกทั้งบริเวณรอบๆ ก็ยังมีการเคลียร์พื้นที่ที่มีลักษณะสร้างขึ้นขั้นบันได ขึ้นไปสู่ต้นโอ๊ก ซึ่งดูแล้วต้องใช้เวลาในการก่อสร้างนานมาก และจากรายละเอียดที่กล่าวมาทั้งหมดทำให้เชื่อว่าต้นโอ๊กต้นนี้น่าจะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คำสาปอาถรรพ์อายุร่วม สองร้อย กว่าปี ที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสเป็นจำนวนมาก และนี่ก็คือเรื่องราวสุดหลอนของต้นโอ๊กอาถรรพ์ที่ได้ถูกล่ามโซ่เอาไว้ร่วม สองร้อย กว่าปี ขอกำลังใจกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรับชมผลงานในคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกๆคน